คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลค่ะทุกคนฟาจิน่ามาแล้วจ้า วันนี้น้องก็อยู่กับค่ายอยู่ฟ้า PJ88 นะคะ เกมสล็อตที่มีชื่อว่า Lucky Neko ค่ะ มา feature กันเลยนะคะ1,500โอ้ยจะบอกว่าทุนก็ไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้ประมาณ 5,000 ค่ะทุกคน scatter ค่ะ อีกสักตัวได้ไหมจ๊ะ อ่ะขอแหละนะคะฟอร์จูน่าขอร้อง โอ้ย โอ้ยังมานะคะ ดีกว่าได้ 3 ตัวนะคะทุกคน เริ่มกันเลยค่ะ ไปรอบแรกของเรานะคะ โอ้ยท่านผู้ชม scatter มา 2 ตัวนะ แต่ยังได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นนะเจแจ็คมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ย10 กับ ตัว K King นะคะวายจ่อโอ้โหแต่ว่า มันไปไม่ได้จริงๆนะทุกคนมันน่าเสียดายนะ โอ้ คูณ 4 แล้วนะคะอุ้ยตัวคูณเพิ่มค่ะทุกคนคูณ 8 แล้วจ้า อ่ะตัว K คูณเข้าไป 10 นะคะ เป็น 40 ค่ะทุกคน อีก 4 รอบของเรานะคะอ่ะตัวคูณยังมานะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า ต้องหมุนชนะแล้วนะทุกคนอ่ะ คูณ 14 เข้าไปค่ะดอกนี้ยังไหลได้ไหมโอ้โหแจ็คนะคะ ไม่หล่นค่ะโอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ รอบสุดท้ายของเรายังไงอ่ะมาค่ะได้กินซูชินะคะทุกคน อุ้ยมันไม่ไหลนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โหนะคะ ขาดทุนค่ะทุกคนขาดทุนค่ะ ขาดทุนไป1,000 กว่าบาทนะจ๊ะทุกคนแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเบ็ด เรื่อยๆเลยนะคะ400ค่ะ กดหมุนเองไปเลยนะมาหอมาก มาแล้วจ้ะซูชินะคะทุกคน มื้อนี้คือสิบแตกจังจังเด้อพี่น้อง เจแจ็คค่ะ และวายนะคะ โอ้ย640ยังพอมีกำไร มาแล้วค่ะซูชิสาลายของนอน โอ้โห สุดปังจริงๆนะคะ ก็ยังปัวอยู่นะคะ แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคน อ่ะ Q queen อย่างมาค่ะ ไหลไหมซูชิ scatter ยังพอเข้านะ อุ้ย อุ้ย สุดปัง มันไม่ได้ อุ้ย ดอกนี้นะคะ พี่สวยนะคะ 7,200 โอ้โห เป็นกำไรนะคะ ดอกเดียวบอกเลยว่าพูดไปอีกนานนะคะ ดอกนี้นะคะ เอ้ย มา ยังไง ยังไงต่อจ้า โอ้ยเงียบเลยนะ แตกไป 7,200 นี่คือเงียบเป็นป่าช้าเลยเด้อทุกคน K King ค่ะท่านผู้ชม คูณ4เข้าไปค่ะ ดอกนี้ 2,880 จ้า ยังพอมีโชคอยู่บ้างนะคะ Lucky Neko ของเรานะคะ เจแจ็คค่ะโอ้ย มา ไม่อีกหรือเปล่าคะโอ้10นะคะ เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้น อุ้ย K ไม่หล่นนะพัดนะคะ ดอกนี้ รับไปค่ะ คูณ2ไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ย10หล่น 10หล่นก็เท่านั้นนะอะมาจริงๆนะ ไม่เท่านั้นละค่ะ เท่านี้นะคะ มันแตกเป็น10พอดีนะ โอเค สุดยอดเลยค่ะ เนโกของเรานะคะ น้องเหมียวนะคะ ดอกนี้สวยค่ะ คูณ2เข้าไปเป็น400ค่ะ ซูชิหน้าปลาดิบค่ะ แพงนะคะ10มาแล้วจ้า 880นะคะทุกคน เจแจ็คค่ะ ดอกนี้สวยค่ะ โอ้ยเสียดายตัวคูณไม่เข้าคูณ2นะคะ โอ้ยแต่เราหมุนชนะไปแล้วนะคะที่กินซูชิรัวๆนะคะ มี2หน้า3หน้านี่ก็คือได้กินทุก2หน้า3หน้าเลยนะคะ จะไปวัยรุ่นนะคะ อุ้ยท่านผู้ชม scatter ค่ะ อีก2ช่องต้องการอีก1ตัวเท่านั้นนะจ๊ะ อุ้ยมันเลยป้ายอ่ะ เอ้ย นะคะ ไม่เป็นไร เรามาลุ้นกันใหม่ดีกว่าจ้า เอ้ย ตัวคิวนะ โอเค ยังไง ซูชิมา หูช่องแรก อุตส่าห์แตกเป็นซูชิแล้วนะทุกคน แต่ช่องแรกนะ มันไม่มีดวงจริงๆนะจ๊ะ โอ้ มาจ้า อุ้ยซูชิดอกนี้ค่ะ เป็นรางวัลดอกสวยหน่อยนะคะ ทุกคน โอ้ยมาค่ะ 2,320 ค่ะ ซูชิก็มาค่ะทุกคน โอ้ย รัวๆค่ะตอนนี้นะคะ ยังแตกอยู่นะคะท่านผู้ชม 600 ค่ะ อุ้ยดอกนี้ก็แตกนะคะโหตัวคูณน่าจะมาด้วยนะสักคูณ2ก็พออุ้ย ไม่เป็นไรค่ะมาดอกนี้เอ้ยเอาเข้าไป นะคะยังไม่หยุดค่ะโอ้โห ดอกนี้ไหลนะคะทุกคนไหลไป2ครั้งนะคะมาแล้วโหดอกนี้ 3,000 นะคะถ้าเจอคูณ2เข้าไปนะ 6,000 รับทรัพย์ปังๆค่ะ รวมทั้งหมด 3,140 ค่ะท่านผู้ชม เอ้ย มาจ้า โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยคิวควีมาแล้วคูณ6เข้าไปนะคะ360 Fortuna บอกแล้วนะคะถ้าหมุนชนะด้วยนะและมีตัวคูณด้วยนะสุดปังปุริเย่ค่ะทุกคนเคคิงอ่ะมาค่ะคูณ4ค่ะอุ้ยปัวปัวอยู่นะจ๊ะ มาซูชินะอุ้ยคูณ 4,600 อุ้ยดอกนี้นะคะไหลลื่นปานน้ำจริงๆจ้า ยังไงต่อสิ โอ้ยโอเค 4,960 ถือว่าได้มากๆเลยนะคะ ตัวคูณมานะคะแต่ว่าเราหมุนไม่ชนะก็เท่านั้นแหละนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Fortuna ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมวันนี้บ๊ายบายจ้า